สวัสดีครับ ช่วงนี้ Gemini ได้ทำการอัปเดตแล้วนะครับทำให้เราสามารถที่จะสร้างเสียงเพลงหรือว่าเสียงดนตรีนะครับ ด้วย Gemini ได้แล้วนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมจะมาแชร์ prompt ฟรีๆเลยนะครับว่าอยากได้เพลงแต่ละแนวนะครับ จะต้องใช้คำสั่งอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับให้ท่านเปิด Google ขึ้นมาหรือว่า Gemini ขึ้นมานะครับ ตอนนี้ผมได้เปิด Gemini ขึ้นมาทั้งหมด สี่ หน้านะครับ สี่ แท็บเลยนะครับ ทีนี้นะครับเพื่อจะได้ทดสอบกันไม่ต้องรอนานๆเนาะนะครับ เมื่อเราเข้ามาที่ Gemini เสร็จนะครับ สังเกตตรงนี้นะครับ เครื่องมือก็ได้ หรือสังเกตตรงนี้มันจะมีคำว่าสร้างเพลงนะครับ หรือเราจะมาคลิกที่เครื่องมือ เราก็เห็นคำว่า create music นะครับ เราเลือกตรงนี้นะครับ คลิกเลยนะครับ นี่นะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มันก็จะมีเพลงตัวอย่างนะครับ แรปยุค เก้าสิบ เนี่ย เรา เปิด
I drop gems like a lyrical architect and still word up. Got a mental Rolodex.
อ่านี่คือตัวอย่างเพลงนะครับ
El dembow, sube el calor, dame la mano.
อันนี้เขาเรียกว่าเป็นแนวเพลงนะครับ ถ้าใครไม่รู้ว่าอยากได้เพลงแนวนี้มันเป็นเพลงแนวไหนนะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกเพลงเหล่านี้นะครับ แล้วก็เขาเรียกว่ารีมิกเนาะรีมิกให้มันเป็นเพลงของเราสร้างขึ้นมาใหม่ก็ได้นะครับ ซึ่งจะมีแนวเพลงนะครับ ก็หลายแนวมากๆเลยนะครับ ทีนี้นะครับตรงนี้มันไม่มีปัญหามันไม่ยากหรอกนะครับ เราก็แค่เลือกแนวเพลงนะครับ แล้วก็จะได้เพลงใหม่ขึ้นมา แต่ถ้าเราอยากได้เพลงที่เราอยากแต่งเองมันจะทำยังไงนะครับในทีนี้ผมได้เตรียม prompt นะครับ นี่นะครับผมได้เตรียม prompt ไว้ให้แล้วสำหรับก๊อปวางไปลองทำกันดูนะครับ อันแรกนะครับสมมติว่าผมอยากได้เพลงร็อกนะครับโซโล่กีตาร์มันๆนะครับ อันนี้ผมจะทำแบบไม่เอาเสียงร้องนะครับ เอาเสียงดนตรีโซโล่มันๆเลยอย่างเงี้ยนะครับ ก็ Ctrl A Ctrl C นะครับ เดี๋ยวหน้านี้จะแชร์ไว้ให้เลยนะครับ ท่านก็นะครับมาเลยนะครับมาตรงนี้นะครับ พอเลือกเป็น Create Music ตรงนี้เลือกเป็นการคิดนะครับ เลือกเป็นการคิด แล้วก็ Ctrl V นะครับ แล้วก็กดสร้างได้เลยนะครับ แนวที่สองนะครับที่ผมได้ทำ prompt แชร์ไว้นะครับอ่ะเราต้องการแนวลำซิ่งอีสานพิณแคนนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันผมเน้นเฉพาะเสียงดนตรีนะครับ เวลาเราไปทำคลิปเต้นสนุกสนุกเป็นไวรัลอย่างเงี้ยเราก็สามารถใช้ prompt นี้ไปสร้างเสียงดนตรีสนุกสนุกได้ ก็ Ctrl A Ctrl C นะครับ ผมจะมาแท็บที่สองเลยนะครับ นี่แบบเดียวกันนะครับ คลิกสร้างเสียงเพลงนะครับ การคิดนะครับ Ctrl V นะครับ แล้วก็กดสร้างเลยนะครับ แบบที่สามนะครับอ่าสมมติว่าเพลงเพื่อการผ่อนคลายนะครับอ่านะครับ เป็นเพลงสมาธิการผ่อนคลายช้าๆนะครับ หรือจะเอาไปทำเป็น background คลิปนะครับ นุ่มนวลนะครับ ฟังแล้วเพลิดเพลินเบาๆอย่างเงี้ยนะครับ ก็ลอง Copy นะครับ prompt นี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เรามาที่ ตัวสร้างเพลงเหมือนกันเหมือนเดิมนะครับ การคิดนะครับ แล้วก็ Ctrl V ลงไป กดสร้างนะครับ แล้วก็แนวสุดท้ายนะครับที่ผมได้ทำ prompt นะครับสำหรับแชร์ไว้ก็คือเพลงลูกทุ่งอีสานนะครับ ตัวนี้ผมเน้นไปที่เสียงร้องให้เป็นภาษาอีสานนะครับ เป็นลูกทุ่งชายนะครับ ร้องเพลงซึ้งๆกินใจนะครับ แบบอกหักไม่สมหวังอะไรเงี้ยนะครับ ก็ Ctrl A Ctrl C นะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาที่ Gemini นะครับ มาเลือกเครื่องมือนะครับ Create Music นะครับ แล้วก็ Ctrl V จากนั้นก็ส่ง prompt ไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูผลลัพธ์นะครับ แต่ละเพลงนะครับในทั้งหมด สี่ แบบนี้นะครับอ่ะกลับมาที่เพลงแรกน่าจะเสร็จแล้ว โอเคเสร็จแล้วนะครับ ผมจะเปิดให้ฟังเลยนะครับว่ามันเป็นร็อกสุดว้าวแค่ไหนนะครับอ่ะฟัง โอ้โหนะครับ สะใจมากนะครับ เพราะตรงนี้จะเน้นเสียงกีตาร์โซโล่เสียงแตกนะครับ แล้วก็เสียงเบสเสียงกลองมันๆนะครับนี่ใครชอบแนวนี้ก็เอา prompt นี้ไปสร้างได้เลยนะครับ มาดูผลลัพธ์แนวที่สองครับ นี่นะครับน่าจะเสร็จแล้วเช่นเดียวกันนะครับ ลองฟังดูนะครับ
เจ้าเสียงจ้าไว้หาจะรบตาปองป้องหอมหันใจยอมมอยเดินเดิน
อันนี้จะเป็นแนวพินแคน เนี่ยนะครับ เสียงแซกโซโฟน เสียงพิณ เสียงแคนอีสานนะครับ อ่านะครับ แนวที่สามอ่ะแนวซึ้งซึ้งช้าๆ นี่นะครับ มาฟังดูซิ อ่าบางทีนะครับ มันก็ยังเออเออหมายความว่า เอ ไอ บางครั้งนะครับ เวลาเราสั่งไปเนี่ยมันมีเสียงร้องมาด้วยนะครับ บางทีเราต้อง สร้างใหม่นะครับ สร้างซ้ำดูนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมา แก้ไขนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวสุดท้ายเพลงอีสานเศร้าๆนะครับ สามสิบ วินาทีนะครับ ลองฟังดูซิ
ห้ามให้ทุ่งนา ไอยังคอยน้องอยู่ เสียงแดดยามแลง ขาดน้องข้างไกล
ถ้านะครับเวลาที่เราสร้างแล้วนะครับ เวลาที่เราสร้างแล้วมันไม่ได้เป็นไปตามที่เราต้องการนี่นะครับ ให้ลองสร้างใหม่นะครับ หมายความว่าให้เราลองมาปรับพร้อมนะครับ หรือแก้ไขอะไรสักนิดสักหน่อยนะครับ แล้วก็สั่งอัปเดตนะครับ บางครั้งทำครั้งเดียวก็ได้ผลลัพธ์ทันที บางครั้งนะครับ ต้อง แก้ไข prompt นิดหน่อยอ่ะเพราะฉะนั้นเราอย่าเพิ่งท้อนะครับ เพราะว่ามันยังเป็นเหมือนกับ ยังเป็น beta อยู่นะครับ ยังไม่ release เท่าไหร่เนาะนะครับ เพราะฉะนั้น ทุก prompt ที่แชร์ให้นะครับ ตอนที่ผมทดสอบเนี่ยมันไม่มีปัญหานะครับ ก็คือครั้งเดียวโป๊ะเชะเลยนะครับ แต่ตอนที่มาอัดคลิปนี้ มันออกมีเพี้ยนเพี้ยนนะครับ ก็คือยังไม่ ตรงใจเท่าไหร่ เราก็ต้องทำการแก้ไข prompt หรืออัปเดต prompt ใหม่นะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองอัปเดต prompt เสร็จเรามาฟังใหม่เนาะ
ยืนอยู่กลางทุ่งนา ยามฟ้าสิเปลี่ยนส
อ่า เห็นีไหมครับ อันนี้ถูกต้องแล้วนะครับ ร้องถูกแล้วนะครับ
ใจมันคิดฮอดเจ้าคนดี ฮักที่อ้ายบ่ได้ครอบครอง สายลมพัดโชยมา คือเสียงเจ้าที่เคย
อ่า นี่ถูกต้องเลยนะครับ ก็คือ ร้องสำเนียงอีสานตามที่เราต้องการ แล้วก็เพลงช้ารักอกหัก อันนี้ถูกต้องผ่านแล้วนะครับ หลังจากที่ทำการอัปเดตนะครับอ่ะมาดูตัวนี้บ้างนะครับ หลังจากที่อัปเดตแล้วนะครับ อ่าโอเค ตัวนี้ก็เรียบร้อย ได้แล้วนะครับ ไม่มีเสียงร้องนะครับ อ่าเป็นเสียงนุ่มนวลนะครับ อ่าฟังเพลินๆ เนี่ยนะครับ เยี่ยมเลยนะครับ เป็นเสียงสงบสมาธิ โอเคใช้ได้แล้วนะครับ อ่ะมาดูตัวนี้บ้างนะครับ หลังจากที่อัปเดต อันนี้ก็โป๊ะเชะแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ มีแต่เสียงดนตรีไม่มีเสียงร้อง อ่าพิณแคนกลองสนุกสนานเลย อ่า โอเคนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็ถือว่าผ่านแล้วนะครับ ก็คือถ้า ใครเอาไปทำครั้งเดียวใช้ได้เลยนะครับ ก็เยี่ยม แต่ถ้าใครทำครั้งเดียวไม่ผ่าน ให้ทำการอัปเดต prompt นะครับ ก็คือเข้าไปเคาะอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้ ให้มันขึ้นคำว่าอัปเดตนะครับ และเราก็ลองให้มันสร้างใหม่นะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปแก้ไขอะไรก็ได้นะครับ อย่างเช่นคลิกดินสอขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับเคาะวรรคนิดนึงอย่างเงี้ยนะครับ เราก็กดอัปเดตอย่างเงี้ย เราก็จะได้นะครับเพลงนะครับ ทั้งหมด สี่ แนวนะครับที่เอามาแชร์ ส่วนใครมีความต้องการมากกว่านี้ก็ลองนะครับให้ ChatGPT เขียน prompt ให้ก็ได้นะครับ หรือว่าโยน prompt เดิมเข้าไป บอกว่าอยากได้เป็นเพลงแนวไหนไหนครับ ChatGPT ก็จะเขียนให้แล้วก็เอามาวางนั่นเองนะครับ ทั้งหมดนี้ คืออัปเดตล่าสุดของ Gemini ในการสร้างเสียงเพลงเสียงดนตรีนะครับ เราก็จะเอาไปใช้ประโยชน์ได้ฟรีๆในช่วงนี้นะครับ นี่นะครับ โอ้โหนะครับ ล็อกหนักหน่วงนะครับ โอเคนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับที่ใครกำลังเข้ามาเล่นการสร้างเพลงด้วย Gemini นะครับ ก็ลองไปเล่นดู พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ